ไทยแลนด์ ความเชื่อนรีภักดีเพชรพารวยครับ
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับงวดนี้พาท่านท้ามา มายกใส่กันเลย
ยกใส่อีกแล้ว
ยกใส่เลยงวดนี้
อ่า
บ่ถูกมาเอาเงินคืน
อ่า
มานะครับ เลขที่มัก เอาเลยบ่
เอาเลย
ผมมักสองหนึ่งห้ากับเก้าเจ็ด
จังไดถึงมักตัวนี้
สองหนึ่งห้าเนี่ย มันเป็นเลขอยู่น้ำใจ
อืม
ครับเลขน้ำใจผมนี่มักแห้งสองหนึ่งห้าพี่น้อง จัดไปเด้อสองหนึ่งห้า
อืม
พิเศษเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเป็นเก้าหนึ่งได้ครับ มีเท่านั้น
อืม มี
และ อืมอ่ะ
มีสองหนึ่ง
ห้า
ห้ากับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แมน
แคนแคน
อืม
เม็ดเดียวท้าทั้งประเทศน้ำ
ท้า ท้าต่างประเทศ
แมน
แต่คนที่จะมาท้าต้องเอามาประลองกัน
เอามา
อ่า ต้องเอามาประลองกัน
มาเอามาโปกันเลย
อืม
นะครับ
แค่นั้น เขียนที่ล่ะ
เม็ดเดียว
เอาแคนแคน
อืม